พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนูน้ำพริกเผานะคะทำกันไม่ยากนะคะ ยิ่งถ้าใครไม่ต้องมาเจียวหอมเจียวกระเทียมเองนี้จะง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีหอมเจียวกระเทียมเจียวที่เป็นสำเร็จรูปขายด้วยนะคะ แม้แต่พริกทอดก็ยังมีเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพริกจินดานะคะนำไปทอดค่ะ ตัวนี้จะเป็นพริกชี้ฟ้า นะคะ พริกชี้ฟ้านี่จะต้องนำเม็ดออกก่อนนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระเทียมเจียว หอมเจียว แล้วตัวนี้จะเป็นกะปิย่างนะคะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะนำส่วนผสมนี่นะคะ ไปปั่นนะคะ เพราะว่าโขลกก็คงไม่ไหวค่ะ เพราะว่าทำเยอะนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ
พริกกระเทียมหอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะ ทุกอย่างเรานำไปปั่นแล้วก็พริกทอดนะคะ เรานำไปปั่นพร้อมทั้งกะปิ กะปินี่นำไปโขลกค่ะ กะปิแม่อ้อยใช้150 กรัมนะคะ นี่นะคะกะปินะคะ นี่ค่ะที่เรานำไปปั่นนะคะพริก ส่วนตัวกุ้งแห้งแม่อ้อยใช้2 ขีดค่ะ นำไปทอดแล้วก็นำไปปั่นเหมือนกันค่ะ ทีนี้เรานำไปผัดเลยนะคะ สัดส่วนที่แม่อ้อยใช้นะคะก็คือ พริกชี้ฟ้า1ส่วนพริกจินดา1ส่วนนะคะ แล้วก็หอมเจียว1ส่วนกระเทียมเจียว1ส่วนนะคะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นก็ปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ ทำกันครั้งหนึ่งก็เก็บไว้กินได้นานเลยค่ะ นำไปสรรสร้างเมนูได้อีกหลายเมนูเลยนะคะ ทั้งยำ ทั้งผัด นี้เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ เราใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ โอ้ยเพิ่มความนัวหน่อยนะคะ ผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ ก็น้ำปลา ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็นเกลือนะคะ เกลือแม่อ้อยจัดไป2ช้อนค่ะ น้ำพริกอะไรก็ช่างนะคะ ขาดเกลือนี้ ความอร่อยนี้จะหายไปเลยค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอตัดน้ำตาลทรายเพิ่มไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าพริกเผาเนี่ยเขาจะ รสหวานเขาจะนำนะคะ สามารถปรุงไว้เลยนะคะ ปรุงจนกว่าเราจะพอใจรสชาตินะคะ ตามใจคนกินนะคะ นี้เราจะใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ ที่แม่อ้อยผัดอยู่นี้ก็จะมีกะปิ มีกุ้งแห้ง มีพริกนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะใส่ตัวกระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยหอมเจียวนะคะ ทุกอย่างแม่อ้อยนำไปปั่นค่ะ เพราะว่าโขลกไม่ไหวนะคะ ทำปริมาณเยอะ จัดเต็มทุกอย่าง รสชาติโอเคแล้วนะคะ อันนี้ปรุงตามใจคนกินนะคะ น้อยนะคะ เนี่ย อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปเทเก็บใส่กระมังก่อนนะคะ นี้แม่อ้อยจะมาจัดตัวน้ำมันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำกับข้าวเนี่ย เราจะต้องใช้น้ำมันเขามาทำนะคะ นี้แม่อ้อยจะเพิ่มน้ำมันเข้าไป ถ้าใครไม่ชอบน้ำมันแบบว่าทำไว้คลุกข้าวก็ไม่ต้องใส่น้ำมันแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่นี้แม่อ้อยจัดแบบว่าต้องทำให้ครบทุกอย่างอะค่ะ เอาไว้ทำกับข้าวด้วย แค่นี้เองค่ะ ก็ได้ละ เรานำไปเทใส่กระมังที่เราเอาพริกเผาไปเทลงไว้นะคะ